สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมเป็นธาตุไฟ เจ้าชะตาได้อัศวินเหรียญ ผู้ที่มีความทะเยอทะยานและเป็นคนหัวโบราณ เป็นคนที่ระมัดระวังตัวและมีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่จะทำอะไรต้องมีเกราะป้องกันตลอด ไม่ได้มาเพียวๆตรงๆ หรือว่าถ้าจะใช้ใครก็ไม่ได้ตัวเองจะต้องออกนอกหน้าไม่ใช่ เพราะตัวเองจะต้องมีเกราะป้องกันไงครับ ตัวเองสั่งและมองและยืนดูอยู่ ในความเป็นจริงของตัวตนคนคนนี้เป็นคนดี แต่เกราะที่สวมใส่นั่นเองทำให้เขาฮึกเหิม ทำให้เขารู้สึกว่าทำได้นะ งานแค่นี้ฉันต้องทำได้ ฉันต้องเก่ง เอาตามสบายเลยค่ะไพ่ออร่าเห็นแล้ว ออร่าก็อยากให้คุณคิดไปให้เรื่อยๆนะคะ ชาวราศีเมษท่านนี้นะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายออร่าไม่ระบุ แต่ว่าตัวตนเนี่ยคือเป็นอัศวินเหรียญนะคะ ก็หมายถึงบุรุษผู้ที่มีความมั่นคง แล้วก็มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่รักเกียรติตัวเอง มุมานะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยเขาได้เจ็ดไม้เท้าตัวเจ็ดไม้เท้าเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาจะต่อสู้ ต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้ ต้องชนะให้ได้ ที่มันเข้ามากระทบเขาเนี่ยคือการต่อสู้ คือใครจะขึ้นมาฉันไม่ได้ ฉันจะซัดให้ล่วง ฉันจะเอาผลเสียผลอะไรฉันไม่รู้ แต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ให้ได้ ฉันจะอยู่ให้ได้ นี่คือผลกระทบเขาเลยนะ คือเขาจะเป็นคนที่แบบว่าฉันจะอยู่ ฉันต้องอยู่ให้ได้ เอ้ย แล้วมันอยู่ได้ไหมออร่า ถามนิดนึงเหอะ มันอยู่ได้ไงคะ ดูเห็นไหมคะ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ย คุณได้หกดาบเลยนะ ไม่ได้พายเรือเข้าฝั่งนะ แต่พายเรือออกไป หมายถึงว่าเนี่ย ในราศีเมษเนี่ยบางคนนะคะ จะต้องเดินทางออกไปไหนสักที่หนึ่งอะ ที่ไม่ใช่อยู่ที่อยู่เดิม ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเขาได้สิบไม้เท้า มันมากแล้วมันจะสำเร็จไหมเนี่ย อยากให้มันสำเร็จแต่งานนี้มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ งานนี้ถ้ามันสำเร็จนะ ฉันฟุกเลยนะ ออโรรานะ ฉันจะต้องทำให้มันสำเร็จ มันหนักเกินไปสำหรับคุณนะ ออร่าบอกเลย ไพ่มันขึ้น ว่ามันหนักเกินไป แบกตัวโก่งเลย วางก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ สักอย่าง เดินยังเดินไม่ไหวเลย คุณไม่เห็นนั่นน่ะ จะเดินออกหรือเปล่าน่ะ เพราะว่าจะเดินก็หัวทิ่ม เห็นไหมคะ เห็นไหมคุณดูสภาพสิคะ ที่คุณรับงานใหญ่มาเนี่ย ไปไม่รอดนะ ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้ The Magician คนคนนี้นะคะ อดีตจะต้องเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็เป็นนักวางแผน แล้วคุณจะต้องเก่งทุกอย่างอ่ะ ชาวราศีเมษคนนี้ เป็นผู้รู้คนหนึ่งเลยอ่ะ ในสถานที่นั้นๆนะ คุณจะต้องเป็นคนเก่ง และเป็นที่ยอมรับ คือทำอะไรเนี่ย จะถูก มันจะต้อง มันจะไม่มีการผิดเพี้ยนเลย มันจะถูกไปหมด เพราะว่าวางแผนมาดี ทำมาดี ทดสอบมาดี คือกว่าจะออกมาสู่สายตาประชาชนหรือคนที่อยู่ เบื้องหน้าเขาเนี่ยเขาทดลองมาไม่รู้กี่รอบแล้วจนเกิดความชำนาญ เมื่อเกิดความชำนาญปุ๊บเขาถึงเอาออกมาจึงไม่มีการผิดพลาด ราศีเมษคนนี้จะไม่มีการผิดพลาดไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นการโชว์ของเขาเนี่ยเขาจะไม่มีการผิดพลาดเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการพูดการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเขาเตรียมมาดีเขาทำมาดีเขาหาจุดบกพร่องมันดีเมื่ออดีตสักสิบปีแล้วนะคะคุณถึงจะเข้าเกณฑ์ที่ออร่าพูดเป็นคนที่เก่งทุกอย่างจัดการได้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรหน้าอินหน้าพรมไหนคุณจะจัดการได้หมดอดีตที่ผ่านมาไม่นานนี้เองสามเดือนถึงหนึ่งปีคุณจะเจอวิกฤตของการหลอกลวงตัวเก้าดาบเนี่ยมันหมายถึงการโดนหลอกอยู่กับความคิดมากนอนไม่หลับและวิตกกังวลหมายถึงว่ามันจะต้องมีเรื่องให้คุณคิดหนักคิดมากคิดมายจนนอนไม่หลับอาการนี้จะต้องเกิดมาสามเดือนถึงหนึ่งปีแล้วนะคะคุณถึงจะเข้าเกณฑ์ที่ออร่าพูดทำไมถึงย้ำบ่อยนัก เพราะอันเนี้ยเป็นคนไม่ดีรับงานใหญ่มาเพื่อจะทำให้มันสำเร็จเพราะเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเขาไว้ใจเพราะว่าคุณทำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำได้หมดเพราะคุณวางแผนมาดีแต่วันนี้แผนที่คุณวางมาคุณโดนสอยล่วงหมดไงฮะมันไม่สามารถทำได้ไม่มีเวลาให้คุณได้ทดสอบพอไม่มีเวลาให้คุณทดสอบงานที่คุณรับมามันเลยพังไม่เป็นท่าเราต้องบอกก่อนหนักเกินไปมากเกินไปที่สำคัญคือไม่มีเวลาให้คุณได้ทดสอบทดลองเพราะมาแล้วต้องทำเลยมาแล้วต้องทำเลยซึ่งมันมีอาการผิดพลาดมากมากทีเดียวจนทำให้เกิดการเสียหายของคุณเกิดขึ้นจนมาถึงใบที่หกนะคะคือคุณได้หกดาบมาคุณจะต้องไปจากที่ตรงนี้ไม่ทราบบอกว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเราไม่ทราบแต่คุณจะต้องย้ายที่อยู่อาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทยคุณจะไม่ได้อยู่ที่เดิมเพราะงานที่คุณรับมาเนี่ยคุณทำไม่สำเร็จจะให้คุณไปหาคนจากต่างจังหวัดมาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครก็เอากับคุณด้วยนะคะเราบอกก่อนไม่มีใครเอากับคุณด้วยนะคะงานนี้ต่อไปนะคะเขาบอกว่าปัญหาที่เขาอยากแก้ไขเขาอยากแก้ไขห้าถ้วยมากๆมันหมายถึงการพ่ายแพ้เลิกลาไม่มีคนเดินร่วมทางกับฉันเลยอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงทุกคนเซ y กู๊ดบายฉันหมดเลยไม่มีใครมาเดินกับฉันเลยทิ้งฉันและปล่อยฉันอยู่คนเดียวมีแนวทางแก้ไขให้ฉันไหมคนเดินหนีจากฉันไปหมดเนี่ยฉันจะทำยังไงก็คุณพ่ายแพ้หมดรูปไม่เป็นท่าไงฮะคุณก็ต้องไปเจอ The Hermit แนวทางแก้ไขก็บอกให้คุณทำใจซะอยู่แบบลมๆหาสัจธรรมเข้าชีวิตซะหาความรู้ให้มันมากๆศึกษาให้มันเยอะๆว่าประวัติศาสตร์สร้างมาอะไรบ้างแล้วสิ่งที่คุณผิดพลาดผิดพลาดอะไรผิดพลาดจากไหนลองดูให้มันดีนะคะชาวราศีเมษมันจะล้มไม่เป็นท่าเลยเพราะเขารู้ทันกันหมดต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจเขาว่าอยากออกไปหาแนวร่วมต่างๆต่างถิ่นต่างแดนเลยนะออกไปเลยไปหาให้มันไกลๆมันจะได้ได้มากแล้วมอบผลประโยชน์ให้มันเยอะๆมันจะได้มาร่วมกับฉันมันจะได้มาทำงานกับฉันนี่ความคิดในใจของชาวราศีเมษท่านนี้นะจะออกไปต่างถิ่นต่างแดนเพื่อที่จะไปหาแนวร่วมต่างๆเข้ามาร่วมกันพอได้ Hermit ไปโอ้ยต้องเป็นหาสัจธรรมเข้าตัวพอไปได้ความรู้ไปได้ความรู้ผิดๆมาอีกใช่ไหมคะคือคนเราถ้ามันจะผิดเนี่ยมันต้องไปเจอผู้ที่รู้นะคะมันไม่ได้คิดเองนะคุณเคยที่จะประสบความสำเร็จมาแล้วแต่คุณไม่รักษามันไงคะเนี่ยมันไม่รักษา พอคุณไม่รักษาสิ่งที่ดีเอาไว้นะวันนี้คุณจะไม่เหลืออะไรเลย เมื่อเราเป็น The Magician ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เก่งไปซะทุกเรื่องเนี่ย แล้วเราไม่ยึดหลักที่มันถูกต้อง มันจะไม่เหลือสิ่งใดให้เราเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกอาชีพไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่ยึดหลักและไม่เคารพในอาชีพนั้นๆ คุณทำลายอาชีพของคุณเอง คุณจะไม่เหลือแม้แต่อะไรให้คุณซื้อข้าวกินเลย แม้แต่น้อยเดียว มันกลับมาสู่ตัวเองหมด คุณทำอะไรไว้ มันจะกลับไปที่นั่น ใบสุดท้ายให้ The Lover มาเลย เห็นไหม ทุกคนก็สามัคคีกันหมด ทุกคนเขารักกันหมด ทุกคนเขาทำมาหากิน ทุกคนเขาหวังมีชีวิตที่ดี ทุกคนเขาหวังที่จะมีคู่รัก ทุกคนเขาหวังที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น เขาถึงไม่ไปร่วมกับคุณไงฮะ ทุกคนเขาต้องการอยู่กับครอบครัวเขา สร้างครอบครัวเขา สร้างธุรกิจของตัวเขาเอง เพื่อเขายืนได้ ไม่ต้องฟังคำสั่งใคร เขาฟังคุณโกหกมามากพอแล้ว เขาไม่ต้องการฟังการโกหกของคุณอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นหลายหลายคนจึงเดินหนีคุณไปเพื่อเขาจะไปสร้างชีวิตและครอบครัวของเขาเอง นี่ไงฮะ ชาวราศีเมษเป็นไงฮะ สุดท้ายอยู่ไม่ได้มันก็ต้องไป เห็นไหมฮะ เพราะไม่มีใครเขาเอาด้วย เขาหนีกันหมดเนี่ย การที่เราจะไปหาคนมาทำความวุ่นวาย หาคนต่างถิ่นต่างแดน ชาวชนบทชาวต่างจังหวัดเนี่ยเขามีความคิดเขามีความรู้นะคะ แถมเขามีความคิดที่ดีสร้างเนื้อสร้างตัวเขาทั้งนั้นคุณมัวแต่เรื่องของการ แข่งแย่งชิงดี คุณรู้ไหมคะ ต่างจังหวัดเขาไปถึงไหนกันละ เขาเตรียมพร้อมกันหมดแล้ว เขาไม่มีอดตายนะคะ ต่างจังหวัดเขาก็กระเสือกกระสนดิ้นรนกัน เพื่อที่จะเอาตัวให้รอดในช่วงนี้ช่วงนี้ แล้วเขาเชื่อไงฮะ ว่ามันจะผ่านไป เมื่อมันผ่านไป เขาจะเจอสิ่งที่มันดีกว่านี้ แล้วคุณล่ะคะ มัวแต่ทำอะไรอยู่ หาเงินก้อนโตจากน้ำพักน้ำแรงคนอื่นเหรอคะ แล้วก็ไปใช้คนอื่นให้ตายแทนคุณเหรอคะ ชาวราศีเมษ จิตใจคุณทำด้วยอะไรอะหันมาทำสิ่งที่มันถูกต้องเถอะค่ะ ไม่มีใครเข้าไปใช้ความรุนแรงกับคุณแล้ว เขาไม่เอาแล้ว เขากลับไปทำมาหากินกันหมดแล้ว เขาไปสร้างชีวิตที่ดี เดี๋ยวนี้จะไปปลุกชาวนาก็ไม่มาแล้วนะคะ เพราะชาวนาขายข้าวออนไลน์เนี่ยรวยกันไปแล้วนะคะ ไอ้คนที่ยังบอกว่าโอ๊ยฉันเนี่ยนะขายข้าวไม่ได้ก็คุณไม่เปลี่ยนไงคะ คิดแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของคุณตรงนั้นน่ะ สิ่งแวดล้อมตรงนั้นของคุณน่ะมันคืออะไรไม่ต้องไปฟังให้ใครเข้ามาจูงจมูกคุณหรอกค่ะ แล้วก็เดินเข้าเมืองไปประท้วงอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับชนบทเขานะคะ ไปช่วยเขาว่าชนบทเขามีอะไร แล้วเราจะขายอะไรให้เขาได้มั่ง เขาจะได้มีกินกันทุกๆคนไงคะ แล้วมันจะได้ไม่เกิดความวุ่นวาย ไม่ให้มีใครมาเป่าหูได้ว่า เออเนี่ยเป็นเพราะไอ้นั่น เป็นเพราะไอ้นี่ มันถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้ ไม่ใช่หรอกค่ะ เป็นเพราะคุณอยากได้อำนาจ ถ้าคุณทำได้คุณจะหนีไปทำไมอ่ะมันต้องยืนหยัดให้ได้ ฉันติดคุกฉันก็ยอม เออ ฉันก็ยอม ทำไมอ่ะ คนที่เป็นผู้นำคนนะคะ จำไว้เลยนะ คุณต้องอดทนให้เป็น ถ้าคุณอดทนเป็นนั่นผู้นำ ไม่ใช่ว่าฉลาดแต่ว่าหนี คุณน่ะรู้ที่สุดว่าคนที่เก่งของคุณน่ะคืออะไร เมื่อวันหนึ่งมาถึงเนี่ยคำพูดที่คุณได้สบถคนอื่นเขาไว้แล้วเนี่ยมันจะกลับคำไม่ได้นะเพราะคุณพูดคุณด่าเขาไปเรียบร้อยแล้วแต่เขากลับกลายเป็นคนดีนั่นน่ะคุณจะทำกรรมอย่างมหันต์เลยกับวาจาของคุณน่ะแล้วคุณต้องรับกับมันด้วยถึงคุณจะบอกว่าอุ้ยฉันตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่เลยฉันไม่รู้หรอกฉันว่าตามตามเขาก็สมองคุณไปไหนอ่ะคุณสมองมันต้องมีแล้ววันนั้นคุณทำเพื่ออะไรนั่นแหละค่ะเจตนาเจตนาตรงนั้นที่คุณทำอ่ะสำคัญมากๆเลยเราต้องบอกก่อนบางคนบอกเลี่ยงไงโอ้ฉันฉันไม่ได้เจตนาฉันไม่รู้ฉันไม่เห็นฉันไปตามเพื่อนตามพวกฉันก็นั่นแหละคุณไปเพื่ออะไรอ่ะคุณต้องหาคำว่าเพื่อให้เจอก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าเพื่อนั่นคือการเจตนาเจตนากระทำแต่คุณจะได้เจอผลการกระทำของคุณนะก่อนและไอ้เรื่องกฎหมายว่ากันที่หลังมันจะตามมาเรื่อยๆค่ะคนเราเมื่อมันยามมันซวยอ่ะมันจะซวยความซวยมันจะมาหาเพราะว่าเราไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลไว้เลยอ่ะหาใครมาช่วยคะใครจะมาช่วยคุณอีตอนพวกมากลากกันไปเนี่ยเต็มถนนไปหมดถูกไหมแต่เวลาติดคุกเนี่ยคนเดียวจะหาใครมาช่วยออกมาทำเก่งทำกาทำกล้าทำกลางแล้วเป็นไงคะสุดท้ายก็คอตกเข้าคุกเหมือนเดิมแล้วเราจะต้องทำทำไมอ่ะเราทำเพื่ออะไรอ่ะถ้าบังเอิญคุณมีบุญสัมพันธ์ได้เข้ามาฟังแล้วมาเห็นนะว่าเฮ้ยเรากำลังเป็นคนคนนี้อยู่อ่ะแล้วต่อไปคุณจะเป็นอย่างนี้คุณจะเป็นอย่างนี้คุณจะทำคุณก็ทำต่อไปเพราะปลายทางมันเท่ากับไว้แล้วแต่ถ้าคุณไม่ทำมันก็จะดีขึ้นไปดีขึ้นไปกับตัวคุณเองมันไม่ใช่ใครได้ประโยชน์มันคือคุณได้ประโยชน์แต่อยู่ที่คุณต่างหากนะคะจะเห็นความสำคัญของตัวเองหรือเปล่าเท่านั้นเองคำในคลิปไม่สุภาพนะคะเรากราบขออภัยเป็นอย่างสูงไม่มีเจตนาตำหนิว่าใครเป็นเด็ดขาดนะคะนอกเสียจากว่าให้สติแก่กันและกันนะคะเพราะฉะนั้นฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับ Aura Tarot ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ